วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน ขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุด ความยาว หกพันเก้าร้อย เมตร ปริมาณดินไม่น้อยกว่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ณ บ้านอ้อมพยศ หมู่ เจ็ด ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีพลตรีอภิรัตน์ รามนัท ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ จากนั้นพันเอกนพดล ระวีวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานผลการดำเนินการและปัญหาข้อขัดข้องในห้วงที่ผ่านมา ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่มีปัญหาภัยพิบัติตลอดจนการทับถมของดินตะกอนและวัชพืช โดยจากการวิเคราะห์พื้นที่ อำเภอเมืองนครปฐม และอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาเรื่องการทับถมของดินตะกอนและวัชพืช ซึ่งภายหลังหน่วยได้จัดทำประชาคม เพื่อรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ จึงเกิดเป็นแผนงานขุดลอกโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และพบปะให้กำลังใจกับกำลังพลผู้ปฏิบัติงาน ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น โดยกองทัพพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชน